สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พบกับพังแก้วตายายสีไพรตามเคยนะคะวันนี้ก็ปล่อยให้น้องเดิน เดินออกกำลังกายตามเคยนะคะ ตามไปดูเลยว่าน้องแก้วตาจะทำอะไรบ้างวันนี้ ปล่อยให้น้องเป็นช้างป่าวันหนึ่งนะคะวันนี้ ปล่อยให้น้องเป็นช้างป่าหน่อย ดูสิช้างป่าจะทำอะไรเอ่ยวันนี้ น้องช้างป่าจะทำอะไรคะ จะทำอะไรคะคุณลูก จ้าเลยอย่าจ้าขยักปะน้องปะแล้ว น้องจะทำอะไรน้องจะ จะกินต้นไม้นะคะน้อง น้องแก้วตาเป็นช้างป่านะคะวันนี้ ปล่อยให้น้องเป็นช้างป่าสักวันนะคะ มาดูสิน้องจะทำอะไรคะ ไปทางไหนลูกไปทางไหน ดูน้องช้างป่านะคะวันนี้ น้องช้างป่าจะทำอะไรคะ ปล่อยเป็นน้องช้างป่า เดินกินหญ้าในป่านะคะวันนี้น้องแก้วตา น้องแก้วตาเดินกินหญ้าในป่านะคะออกกำลังกายนะคะ ขอน้องเป็นช้างป่าหน่อยค่ะคุณแม่ เอฟ ซี เห็นน้องไหมคะ วันนี้น้องมาหลบอยู่ในป่านะคะวันนี้น้องแก้วตา น้องมาหลบอยู่ในป่านะคะวันนี้มาหลบแม่ เอฟ ซี อยู่ในป่านะคะ เห็นน้องแก้วตากันไหมคะคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน เห็นน้องไหมคะวันนี้ แม่ เอฟ ซี ท่านใดเห็นน้องแก้วตาบ้างคะ อ้าวออกมาแล้วออกมาแล้วค่ะ น้องออกมาแล้วนะคะ โอ้โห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  ยุงค่ะยุงเยอะเลยค่ะ ยุงเยอะมากเลย ยุงชุมเลยนะคะในป่า ยุงกัดน้องไหมคะ กัดแม่ควานและยุง ยุงกัดแม่ควานเต็มเลยค่ะ ไม่รู้ว่ากัดน้องบ้างไหม กัดไหมโอ้น้องคันแล้วนะคะสงสัยยุงจะกัดเหมือนกัน น้องถูต้นไม้แล้วค่ะ ถูต้นไม้ใหญ่แล้วค่ะ น้องสงสัยยุงจะกัดเหมือนแม่ควานเลย แม่ควานตอนนี้ก็ยุงกัดนะคะ ในมืดนะคะ ในป่ามืดยุงเยอะค่ะ น้องก็จะคันแล้วค่ะสงสัยยุงจะกัดเหมือนกันค่ะ <laughs> ยุงจะกัดน้องเหมือนกันกับแม่ควานเลย แม่ควานก็ยุงกัดเต็มเลยค่ะ โอ้โหค่ะ ความมืดด้วยในป่ายุงก็ชุมนะคะ หน้าฝนนะคะ หน้าฝนยุงชุมมากเลยค่ะ หน้าฝนยุงชุมมากเลยค่ะ ยุงชุมมากเลยนะคะ หน้าฝนนี่ ยุงชุมมากเลยนะคะ หน้าฝน น้องแก้วตาโดนยุงกัดไหมคะ ยุงกัดไหมคะลูก ยุงกัดไหมเอ่ย ยุงกัดน้องไหมคะ นะคะ ในป่านะคะ ดูค่ะ เดินในป่านะคะ พาน้องเดินมาเข้าป่านะคะ ป่ายางนะคะ พาน้องมาอยู่ในป่ายาง เป็นช้างป่าสักวันนะคะ ยุงชุมเลยกัดได้ฟานเต็มเลยนะคะ ยุง ค่ะยุงค่ะยุงค่ะ ยุงเยอะมากเลยค่ะในป่าค่ะฝนตกด้วยค่ะ ยุงชุมเลยค่ะ แม่ควานก็ยุงกัดไม่นิ่งนะคะ ถือกล้องไม่นิ่งเลย ยุงกัดค่ะ